ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ยืนอยู่แค่หนึ่งหรือว่าสอง Laferrari นะเพื่อนๆแต่มีถึงสามคันครับผมร้อยห้าสิบล้าน What you have this in Thailand you know you have to pay like three times.
Unbelievable.
<laughs> พร้อมยังครับพี่
เดี๋ยวมานะ
<laughs> สามสองหนึ่ง โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องไลฟ์ครับพี่ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นอีกวันที่พิเศษอีกแล้วครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับไปซื้อ Ferrari ตัวพันม้าไฮบริดนั่นนะยังไม่บอกหรอกครับว่ารุ่นอะไร <laughs> พูดเยอะคงรู้กันหมดแล้วนะเพื่อนๆนะถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับซื้อซุปเปอร์คาร์ในต่างประเทศมันเป็นยังไงต้องใช้อะไรบ้างแล้วราคามันเป็นยังไงบ้างตามผมไปกันเลยไป สวัสดีค่ะ
Guten Morgen
อ่า จะได้
<laughs> วันนี้เราก็จะไปเมืองโคโลน เพราะว่าวันนี้พี่กี้จะไปรับรถ เมื่อกี้คือกินครัวซองไปแล้วอันหนึ่ง แล้วก็กินขนมอันนี้ไปแล้วนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินอาหารจีนมาที่นี่ก็คือ
จริงเหรอ
Asian food everyday จริงๆ
เยี่ยม นี่นะครับ ถ้า sf90 มาก็จะไปจอดตรงขวา จริงๆ แล้วก็จะมี สี่ห้าแปด Speciale อีกคันหนึ่งด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่รับวันนี้นะครับ แน่นอนนะครับเพื่อนๆ เราก็ไปกับน้อง สี่สองศูนย์ ไอ Convertible เหมือนเดิม ส่วนพี่จี้กับพี่กี้และครอบครัวก็ไป Macan จี ที เอส ส่วนเธอเดินไปค่ะ
เดินก็ดีนะ เพราะว่ากินไปเยอะมาก ควรจะ burn ออกไปบ้าง มาที่นี่คือแบบกางเกงแทบจะติดกระดุมไม่ได้แล้วว่าพุงใหญ่มาก
รีวิวหน่อยค่ะ เป็นไงคะ
ข้าวเกรียบอร่อยมาก
<laughs> บรรยากาศคล้ายๆแบบโรงเรียนประจำใช่ไหมครับพี่
ใช่แต่
โรงเรียนประจำ
จะเป็นอาหารประมาณนี้แต่เวอร์ชันแบบต้องแย่งกันนะนะ
แย่ ใช่นี่คือเราตักมาเยอะมาก เพราะว่าทุกอย่างน่ากินไปหมดเลย
แทบจะไม่รู้เลยว่า
อร่อยมาก
นี่น้องๆก็กินแบบ <laughs> ยากิโซบะ โอเค อิ่มอร่อยเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะซิมแนเนี่ยอยากให้มีร้านแบบนี้ในประเทศไทยมาก ผมว่ามันก็มีนะครับ ร้านบุฟเฟ่อะไรเงี้ย
อันนี้มันแบบคุ้มอ่ะ
คุ้มสำหรับคนกินเยอะแบบซิมแนนนะ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็กำลังจะไปศูนย์ Ferrari โคโลนนะ ตื่นเต้นอะขนาดไม่ใช่รถเรานะครับ แต่มันก็แบบดีใจแทนนะเพื่อนๆ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะบาย
ไป มาถึงแล้วมาลาเนโลมอเตอร์ โอ้ ตอนนี้มี california T โรมา california สี่สามศูนย์ Spider ปอโตฟิโนจอดอยู่นะเพื่อนๆ เข้าไปข้างในกันครับผมไป นี่ อันนี้ Ferrari รุ่นอะไรคะ
ป้า
<laughs> Pista คันนี้สเปคแจ่มมากเพื่อนๆ ล้อทอง สีน้ำเงินคาดขาวนะครับ คล้ายๆ Ford จี ที แล้วก็ แปดหนึ่งสอง จี ที เอส ทำไมชิวมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่ paint ไปกับรถเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ แล้วก็ล้อเงินนะครับ สีเขียวๆ ไอชิวข้างๆเขา paint ไปกับรถเลยอะพี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเวอร์มากเลย
It's painted, yeah.
อืม
Crazy man. Don't ask for the price.
See here.
You know, don't never ask. When you touch this, don't ask the price.
ten thousand euros.
<laughs> How much?
ten thousand.
ten thousand.
Yes.
Wow.
Just have that in it. You can buy sticker for five, what's it, one one euro.
Five dollar. <laughs> Yeah.
<laughs> Put it in. It looks
นี่ครับ
Yes, like on a like
similar, but
สี่ แสนบาทเพื่อนๆ
on an old Ferrari racing case.
โอ้โห
Will be painted on on several layers. Very difficult, yeah.
Alright.
and if you want to have this in Thailand, you plus tax on top.
Oh yeah. If you have want to have this in Thailand, you know you have to pay like three times.
Unbelievable.
<laughs> Yeah. ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมีที่ไทยนะประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับผมแนะนำนะ
Like on the old cars, here, see?
ครับไปร้านแล็บตัดสติกเกอร์มาแปะ
I too afraid.
Signature.
เอานะครับ
I just too afraid to touch it.
แต่ถ้าใครแบบว่าเงินไม่ใช่ปัญหาก็จะได้
The old Ferrari
feel แบบเหมือนรถแข่งสมัยก่อนนะที่เขา
signature.
paint ไปบน
This is like a different leather.
ตัวรถเลยนะ อันนี้นะครับแพทริกชอบแน่นอนนะครับ โอ้โหเห็นแล้วกรี๊ดแน่นอนครับล้อนี้นะโอ้โหเงาวับเงาวับ
Freeway, hope no cops pass. Had to dip out for a minute, yeah, that's my bad. But I can't stay for too long, I gotta go.
อ่าเพื่อนๆครับ ตรงนี้มีแต่รถสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะเจ้า เอฟ แปด สีแดงแบบเลือดนกนิดนึงนะ นี่ก็จะเป็น sf90 สีดำดุมาก อู้คันนี้ได้ล้อคาร์บอนด้วยเพื่อนๆหางหลังก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอฟ แปด สีฟ้าทุกคนสวยมาก ยังไงผมก็ชอบทรง เอฟ แปด มากกว่า สองเก้าหก จี ที บี นะ และส่วนแดงๆที่คลุมผ้านั้นก็น่าจะเป็นรถที่พี่กี้จะรับวันนี้นะเพื่อนๆ โอ้ที่นี่มีให้เลือกได้นะเหมือนที่ไทยแต่ว่าเยอะกว่าเป็นพวงมาลัยดอยคาร์บอนด้วยสีแดง ชอบคันไหนคะ
สีดำ
สีดำรุ่นอะไร
เอส เอฟ เก้าศูนย์
ได้ป้ายมาแล้วนะครับเพื่อนๆ
เหมือนที่ไทยเลยปะคะ
กี้สี่สี่สี่
ขับตั้งแต่เดือนสี่ถึงเดือนเก้า
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าขับเลยเดือนเก้าอะค่ะโดนจับ
โดนจับยึดรถเอารถไปทุบทิ้ง
ไม่งั้นโดนจับ เวอร์เขาก็แค่จับเฉย
อันนี้คือแบบว่าทำประกันจดทะเบียนแบบห้าเดือน
ๆรถพี่กี้ก็จะอยู่ตรงนี้คลุมผ้าไว้อยู่
ตีดิง แอบเปิดดูก่อนโอ้แต่ที่นี่มีพวกอุปกรณ์ให้ดูเยอะมากเลยนะ หนังคอนโซล อันนี้ก็สี ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมันต้องเป็นห้องเชือดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีจออยู่ตรงนี้นะ กด option option เลือกหนังแบบไหนคาร์บอนไฟเบอร์ดีไหม แล้วก็มาดูเบาะอยากได้เป็นเบาะ comfort เบาะ racing bucket seat ก็ดูได้นะ เรียกว่าเป็นบรรยากาศห้องเชือด แค่มานั่งห้องนี้ก็รู้สึกเสียตังค์แล้วครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆเรามาที่การาจลับนะครับใต้ศูนย์ Ferrari นะครับรถจอดที่นี่นะ นี่มันเป็นคลังอ่ะเพื่อนๆนี่มันเยอะกว่างานมอเตอร์โชว์อีกนะเพื่อนๆโอ้โหนี่ครับระดับตำนานโอ้โหไม่อยากเดินไปใกล้เลยครับเพื่อนๆเพราะในประเทศไทยนี่เป็นร้อยล้านเรียบร้อยแล้วครับทะลุร้อยแล้วครับใต้นี้นะครับก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปว่าจะเป็น garage ลับของที่นี่นะจะมีพวก Ferrari รุ่นหายากๆเต็มไปหมดเลยครับรุ่นใหม่รุ่นเก่า Pista นี่ Pista น่าจะสิบยี่สิบคันแล้วมั้งครับเนี่ยในเนี้ยเพื่อนๆครับผมยืนอยู่ท่ามกลางสุดยอดฝูงม้านะทุกคนและฮะอ้าวสวัสดีครับ
ถามว่าเอ็มม่าไปไหนเอ็มม่าบอกไปหาโจ้
นี่เอ็มม่ารู้ไหมนี่รถอะไร
เฟอร์รี่
รุ่นอะไร
ไม่รู้
Laferrari ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ยืนอยู่แค่หนึ่งหรือว่าสอง Laferrari นะเพื่อนๆแต่มีถึงสามคันครับผมนี่ร้อยกว่าล้านร้อยห้าสิบล้านร้อยหกสิบล้านนะครับวันนี้สุดยอดมากครับทุกคนที่สร้างรถคันนี้นะครับมาเซ็นบนแผ่นคาร์บอนนี้บน Laferrari แล้วก็อันนี้คันสีเทาทุกคน
ไม่อยากให้เป็นสีอะไรชมพูเปล่า
แล้วก็มีอีกหนึ่งคันโอ้โห my god สวยมากทุกคนนี่มันคือสวรรค์ของคนรัก Ferrari จริงๆนี่ตัวแข่งนะครับ สี่แปดแปด จี ที อี เอ็กซ์ โอ้โหโหดมากทุกคนนี่คือตัวแข่ง เติมน้ำมันนะครับโอ้โหดู wing ดู wing นะครับเพื่อนๆ ดูพี่ไม่ตื่นเต้นไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมตื่นเต้นมากกว่าพี่อีกนะครับตอนนี้
สำคัญมาก
อ๋อ
ไอ้รถคันนี้เนี่ยนะคือในแคตตาล็อกมันดูสวยมากเลยนะแต่พอเจอตัวจริงอ่ะถ้าสีรถกับสีแม็กเป็นสีเดียวกันรถมันจะดูไม่สวยเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีซุ้มโป่ง
มันจะเรียบ
จุดที่สวยของมันไฟท้ายอ่ะสวยนะก็หน้ามันก็สวยหรือว่าเขาอาจจะตั้งใจเพราะ Ferrari เนี่ยเขาจะฉลาดเขาจะออกแบบรุ่นธรรมดาดูแบบ basic และไอ้รุ่นแบบ circuit อ่ะอย่าง สี่ห้าแปด กับ สี่ห้าแปด Speciale เนี่ยพื้นฐานรถมันชัดซีเดียวกันหลังคาเดียวกัน
เหมือนคนละคันนะครับ
แบบธรรมดากับโคตรเจ๋งอ่ะเข้าใจฮะ
ใช่ครับ
ผมว่าเนี่ยน่าจะเก็บไว้
มีสิทธิ์นะพี่ตอนนี้นะครับก็กำลังจะไปรับรถเปิดดูข้างในเลยนะครับ พร้อมยังครับพี่
เดี๋ยวมานะ
สามสองหนึ่ง โอ้สวยมากสวยมาก Congratulations
คอนกราค่ะยินดีด้วยค่ะพี่กี้
ยินดีด้วยครับ นี่คาร์บอนหมดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆประตูเป็นแผงลายคาร์บอนตรงบันไดคาร์บอนเบาะคาร์บอนตรงนี้ก็คาร์บอนล้อก็คาร์บอน diffuser หลังก็คาร์บอนแต่ว่าการรับรถที่เยอรมันเงียบๆนะครับไม่ได้มีพิธีอะไรเหมือนที่ไทย
เมื่อกี้พี่กี้บอกว่าน่าจะมีเหมือนเลนาโซนะ
น่าจะมีเครื่องดึงให้แล้วเราก็ยืนดูข้างนอกเขียน feedback ไปนะครับว่าควรจะมีเครื่องดึงผ้าให้ แปะทะเบียนความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่กี้ครับ
รู้เรื่องน่าจะพร้อมๆกับทุกคนนะ
พี่กี้แอบไปสั่งไว้นะครับแล้วก็รอรับเลยทีเดียว
Champagne Perrier, vintage frames on my face.
เป็นไงบ้างครับพี่กี้ความรู้สึกเห็นรถจริงๆรับรถแล้ววันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
คือผมเนี่ยเป็นคนไม่ได้บ้าแบรนด์รถแล้วก็ไม่ได้บ้าราคารถแต่ผมเป็นคนที่บ้าความเร็ว
อ๋อ
มีแต่คนพูดบอกว่าตอนมันดึงอ่ะมันมันดึงแรงมาก
เดี๋ยวพี่ต้องลองครับ
ยูเคยขับอะไรฮะ
ผมเคยลองครับเสียวท้องเลยพี่
มันได้ แบบอื้องี้เลยฮะ
มันแบบ มันไม่ยอมหยุดสักทีใช่ครับ
จริงเหรอ
นี่เดี๋ยวออกไปออโต้บานสามร้อยแน่นอน
ก็เห็นเห็น เห็นใน YouTube อ่ะมันมีแบบเหมือนเขาไปวิ่ง drag อะไรสักอย่างก้าวกลางๆป่ะ
<laughs> อืม ครับ
คือรถอะไรก็ตามที่แม่งเร็วกว่าสิบตอนกดคันเร่งแล้วแม่งเหมือนหายใจยาก มันจะรู้สึกเหมือนหายใจไม่เข้าอ่ะ
<laughs> ใช่ครับแรงจีมันหนักมากตอนนั้นใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ก็สรุปสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ sf90 ออปชั่นแบบโคตรแน่นโคตรเต็มรู้สึกว่าจะจบไปประมาณ ห้าแสน ยูโรนะเพื่อนๆหรือว่าประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งถือว่าราคาดีมากๆนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่กี้เนี่ยจองไปแรกๆเลยครับตั้งแต่ สองพันสิบเก้า คือยังไม่เห็นรถแต่ลงชื่อจองไว้เลยเรียบร้อยเป็นคิวต้นๆเลยก็รอรถมาประมาณ สาม ปี พอได้รถปุ๊บเนี่ยวันนี้รับรถนะครับ สองพันยี่สิบสอง เดือน สี่ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตอนนี้มือสองนะครับหรือว่ามือหนึ่งตลาดในประเทศเยอรมนีนะครับทั้งหมดเนี่ยราคาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่ายูโรนะครับแบบออปชั่นเต็มๆใกล้ๆเคียงกันเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าแค่รับรถวันนี้กำไรทันที สามแสน ยูโรหรือประมาณ สิบสอง ล้านบาทโอ้โหคือรถอะนะเพื่อนๆผมว่าต้องมีประสบการณ์ต้องเล่นเป็นแล้วเราจะอย่างเงี้ยใช้ของดีได้กำไรด้วยไม่ขาดทุนด้วยเนี่ยมันมีความสูงจริงครับสุดยอดครับ เอาแล้วเพื่อนๆรับรถเสร็จเรียบร้อยถึงเวลานะครับรถโหดๆแบบนี้พันม้าแบบนี้นะครับมันจะมีที่ไหนเป็นรองได้สะใจนอกจากออโตบานถนนไม่จำกัดความเร็วเนี่ยเหยียบทะลุสามร้อยแน่นอนแต่มันยังไม่สะใจพอนะเราจะไปสนามที่เรียกว่าอันตรายที่สุดในโลกโหดที่สุดในโลกคนเสียชีวิตเยอะที่สุดในโลกนั่นก็คือเนื้อบวกริงหรือว่าเนื้อบวกลิง The Hell Green นรกสีเขียวนั่นเองบิวมาเยอะขนาดนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆครับไป ตอนนี้เข้าสู่ช่วง no speed limit แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังมีรถเยอะอยู่นิดหน่อยนะครับ
Way, but look at this. Oh, dearie me. Oh, and that's Il Barone Rampante. Oh, big crash. Big, big crash. Oh, dearie me. Debris across the circuit. I'm just looking at the team Olymp Ferrari on the right-hand side. Looks to be an S P S performance. Stanislav.